เราจะมาใส่เหยื่อนะครับ เดี๋ยวร้านไหนๆก็จะใส่แล้วลองหว่านก่อน เยอะเลยทุกคน
อืมเหยื่อยังอยู่เยอะนะ มันปลิวไปไม่ได้เปล่า
ครับ
มันปลิวไปไม่ได้เปล่า
ดีแล้วล่ะให้มันอยู่อย่างนี้นะ
แต่ข้างล่างอ่ะไปหมดเลย ซิกลิ้ง
เอาไป
มึงนะ
เนี่ย เนี่ย ไม่เห็น ไม่มีไรติดดีด้วยนะ
อืมว้าย ลื่นลื่นลื่น แมคโคร
ติดนะแต่คนไม่มีจุดยืนนะครับ โอ้ยมีปลามีปลานี่ก็คือตัวใหญ่ป่ะ ไม่มีอะไรติดด้วย
อืม
ไม่ต้องติดแล้ว
เราเอาหินออกไปแล้วไงเมื่อเช้า
มีอยู่นะ ไม่รู้อะไร เป็นกิ่งไม้เหมือนคนเขาปักไอ้นี่ไว้ ปักตกปลา
อืม หนักอึ้งเลยเหรอ
กิ่งไม้เพียบเลยทุกคน
อืม น่าจะหล่นใหม่หรือเปล่า
มันกิ่งไม้ที่เขา ตัดกิ่งกระปูลงไปไง
อืม
เดี๋ยว ปลาก็มีนะครับ ตัวใหญ่ๆด้วย
โอ้โห
โอ้
คุยเยอะกว่าเมื่อกี้ไหม
โห คนเดี๋ยวจับมือหน่อยดิ
อึ๊บ
เอา
ต้องลากกันขึ้น
ไปนะครับ โอ้โห
โอ้โห
เยี่ยมเลยนะครับ แล้วอันนี้ออกให้ได้ก่อน
ไม้เพียบเลย
ไม้ด้วยดิ
ปลาก็เพียบ
ทำไม้ทั้งปลาเลยนะครับ
จะไม่หนักได้ยังไง
ใช่เดี๋ยว
หินก้อนเบ้อเร่อเลยทุกคน
ออกหาทางออกไม่ได้หรอก ว่าแห่เราจะฆ่า
อืม
เห็นตรงนี้ปลาเยอะนะ
ใช่
ผมว่าถ้าเกิดมันไม่มี ก้อนหิน ไม่มีกิ่งไม้ผมว่าน่าจะได้เยอะนะ เอาแล้วยังไงล่ะเนี่ย รีบช้าซะแล้ว นี่อยู่ตรงนี้ครับนี่ ปลาตะเพียนนั้นเลย
อืม
โอเค มาอีก เยอะเลย ก็ ทุกคนครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็เท่านี้กันนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวผมปลดปลาแล้วก็ผมมามืดแล้วนะครับแล้วใส่เหยื่อนะครับ บ๊ายบาย